รู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิ์อุดมนะครับในคลิปนี้จะเป็นการดูดวงประจำเดือนมีนาคม 2568 นะครับเรียกว่าเป็นเดือนที่ 3 ของปี 2568 แล้วนะครับถือว่าเป็นเดือนที่มีความพิเศษมากๆเลยก็คือจะเป็นเดือนที่มีการเปลี่ยนปีนักษัตริย์นะครับเป็นปีมะเสงโดยสมบูรณ์นะในคติทางโหราศาสตร์เลยทีเดียวนะครับหลายคนเนี่ยอาจจะมีการงงกันได้นะว่าเอ๊ะมันเปลี่ยนปีตั้งแต่1 มกราแล้วไม่ใช่เหรอนะครับก็คืออย่างนี้มันขึ้นอยู่กับกรอบความเชื่อหรือกรอบที่เราจะใช้เครื่องมือวัดนะว่าเราวัดกันแบบไหนบางคนถ้าวัดด้วยคติจีนนะก็จะเปลี่ยนกันในวันตรุษจีนถือเป็นวันขึ้นปีใหม่ก็เปลี่ยนปีนักษัตริย์ไปนะครับถ้าเป็นแบบไทยๆก็ต้องรอ16 เมษายน 2568 นะก็ถือว่าเป็นวันขึ้นปีใหม่ไทยอย่างนี้นะแต่ถ้าเป็นคติทางโหราศาสตร์เนี่ยนะครับก็คือจะเปลี่ยนเป็นปีมะเสงโดยสมบูรณ์เนี่ยคือวันที่ขึ้น1ค่ำเดือน5ก็คือวันที่29 มีนาคมนั่นเองนะครับซึ่งในประเทศไทยเองเนี่ยนะครับก็ถือว่ามีประเพณีนิยมนะตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาเลยในราชสำนักเนี่ยก็จะมีพิธีสำคัญที่เรียกว่าพิธีสัมพัทชรชินนะครับพิธีนี้เนี่ยก็จะเป็นการสวดสะเดาะเคราะห์ตัดเคราะห์ตัดปีจะมีการสวดบทสะเดาะเคราะห์ตัดเคราะห์ตัดปีเลยมีบทอาตานาตยปริตนะสวดกันมียิงสลุดทั่วเมืองเลยและพอวันถัดมาคือขึ้น1ค่ำเดือน5เนี่ยก็ถือเป็นวันขึ้นปีใหม่เป็นวันเปลี่ยนปีนักษัตริย์อย่างเงี้ยนะครับซึ่งในปีนี้นะครับวันเปลี่ยนปีนักษัตริย์จะตรงกับวันที่29 มีนาคม วันสวดสะเดาะเคราะห์ตัดปีจะตรงกับวันที่28 มีนาคมตรงนี้นะอาจารย์ก็จะมีการสวดสะเดาะเคราะห์ตัดปีเนี่ยนะครับในวันที่28 มีนาคมแบบออนไลน์ใครที่สนใจนะอยากมาร่วมพิธีสวดตัดเคราะห์ตัดปีกันนะครับสามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับจะมีกลุ่ม Open Chat ที่เขียนว่าพูดคุยกับอาจารย์สามารถคลิกที่ลิงก์เข้ามาในกลุ่มได้แล้วเดี๋ยวจะมีการทำพิธีแบบออนไลน์พร้อมๆกันนะครับสะเดาะเคราะห์ตัดเคราะห์ตัดปีนะครับในวันที่ 28 มีนาคมในวันที่ 29 นะครับก็จะมีพิธีจุดเทียนชัยให้เป็นมงคลกับตนเองและทำพิธีขอพรเรื่องการเงินโดยเฉพาะด้วยนะในวันที่ 29 นะครับฉะนั้นถ้าใครสนใจอยากสวดสะเดาะเคราะห์ตัดเคราะห์ตัดปีนะหรือจุดเทียนชัยพร้อมกับอาจารย์แบบออนไลน์ก็สามารถคลิกที่ลิงก์เข้ามาในกลุ่มได้นะครับลัคนาเมษมีนาคม 2568 นะครับชาวลัคนาเมษเนี่ยดาวประจำตัวก็คือดาวอังคารนะครับในเดือนนี้ตลอดทั้งเดือนเลยดาวประจำตัวเนี่ยจะโคจรในลักษณะมน มนในทางโหราศาสตร์เนี่ยเปรียบเสมือนการหยุดนิ่งนะแต่ดาวจริงๆไม่ได้หยุดนิ่งนะเป็นลักษณะที่ดาวเนี่ยเขาโคจรอยู่ในจุดที่ไกลที่สุดนะแล้วอัตราสัมพัทธ์บนโลกเรามองสังเกตเนี่ยมันจะเหมือนดาวดวงนั้นเนี่ยไม่เคลื่อนที่เลยอย่างนี้นะครับฉะนั้นชาวลัคนาเมษเนี่ยในเดือนนี้เนี่ยพอดาวประจำตัวหยุดนิ่งแบบนี้นะครับก็จะส่งผลให้สิ่งที่เราลงทุนลงแรงวางแผนทำอะไรไปเนี่ยนะมันเปรียบเสมือนแบบฝนกำลังตกอยู่ ยังไม่สามารถออกเดินทางได้ต้องรอนะต้องรอสักครู่รอจนกว่าฝนจะหยุดเสร็จแล้วสุดท้ายฟ้าหลังฝนก็งดงามเสมอนะครับฉะนั้นในเดือนมีนาคมเนี้ยมันอาจจะรอคอยความสำเร็จอะไรบางอย่างนะฉะนั้นก็ให้ตั้งใจอดทนรอคอยนะครับ10 มีนาคมดาวพุธเป็นตัวแทนของการสื่อสารของการเจรจาการค้าต่างๆการพูดอย่างนี้นะครับจะมีการพักองศาคือการเดินถอยหลังพอเริ่มเดินถอยหลังไปเรื่อยๆเนี่ยครับจนถึงวันที่16มีนากลางเดือนเนี่ยก็จะข้ามราศีไปอีกนะเข้าสู่เรือนลาภะนะอันนี้คือข่าวดีเลยนะลาภะก็หมายถึงโชคลาภหมายถึงโอกาสฉะนั้นใครที่รอคอยนะฝนกำลังตกอยู่ต้องรอคอยความสำเร็จต่างๆนะหลังวันที่14เป็นต้นไปหลังกลางเดือนเป็นต้นไปเนี่ยก็ถือว่าจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะครับฉะนั้นในช่วงต้นเดือนเนี่ยใครเจรจาอะไรใครทำการค้าทำอะไรมันอาจจะมีสะดุดบ้างต้องรอคอยบ้างนะแต่พอหลัง16เป็นต้นไปถือว่าดีมากและก็ยังมีโชคมีลาภจากการเสี่ยงโชคอีกนะทำให้ได้เม็ดเงินเข้ามาหมุนเวียนได้สบายอกสบายใจกันทีเดียวนะครับ ถอดรหัสชีวิตดวงชะตาฟ้าลิขิตเปิดแผนที่กรรมวิเคราะห์ดวงให้ถูกโฉลกใครเคยเป็นแบบนี้บ้าง ขยันเท่าไหร่เงินเดือนก็ไม่ขึ้นอยากขายที่ขายบ้านเท่าไหร่ขายหลายปีก็ขายไม่ได้ค้าขายไม่ดีฝืดเคืองมีแต่ทุนจมและอีกหลายคนที่ขยัน10 ปีก็ไม่รวยสักทีรู้สึกแบกภาระรู้สึกเหนื่อยกับการทำงาน ทำมากได้น้อยขาดผู้อุปถัมภ์ขาดตัวช่วย มาวิเคราะห์เจาะลึกดวงชะตากับอาจารย์กฤษณะแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำเพื่อค้นหาอุปสรรคต่างๆตัวที่ขัดขวางและทำพิธีขอขมากรรมขออโหสิกรรมค้นหาบุญกุศลหนุนนำตัวเองพรสวรรค์ที่ติดตัวเบิกบุญหาตัวช่วยมาสนับสนุนวิเคราะห์โฉลกที่ถูกต้องเพื่อส่งเสริมหนุนดวงชะตาให้รุ่งเรืองรุ่งโรจน์ได้อย่างรวดเร็วรู้ก่อนแก้ไขก่อนทุกจังหวะเวลาของชีวิตอย่ารอช้าตรวจสุขภาพดวงประจำปีกับอาจารย์กฤษณะเสริมดวงอย่างไรให้เจริญรุ่งเรืองอย่างรวดเร็วจองคิวด่วนที่ Line @OpenDao 14 มีนาคมนะครับจะมีดาว2ดวงที่มีการขยับปรับเปลี่ยนในวันเดียวกันเลยดวงแรกก็คือดาวอาทิตย์ ดาวอาทิตย์เนี่ยจะมีการโคจรย้ายราศีนะแล้วจะเป็นผลดีมากเนื่องจากว่าดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นต้นกำเนิดของชีวิตเป็นดวงดาวที่จะไปชาร์จพลังให้กับดวงชะตานะ มีการเคลื่อนย้ายออกจากตำแหน่งที่ไม่มั่นคงนะ14เนี่ยย้ายออกนะจากที่ไม่มั่นคงเข้าสู่ตำแหน่งที่มั่นคงคืออุจจาวิราชจะมีแสงสว่างส่องเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตรงนี้โดดเด่นมากทีเดียวนะนี้ถือเป็นข่าวดีเลยจะมีกัลยาณมิตรมีบริวารเข้ามาช่วยเหลือสนับสนุนเกื้อกูลนะมีโอกาสดีๆทำให้เกิดความสำเร็จสมปรารถนานะใครที่ชอบเสี่ยงโชคอย่าลืมเสี่ยงโชคให้ดีนะมีโอกาสสำเร็จสมปรารถนาได้เงินมาโดดเด่นสบายใจเลยทีเดียวนะครับ และดาวดวงที่2นะครับในวันเดียวกัน14เนี่ยก็คือดาวศุกร์จะมีการเดินถอยหลังดาวศุกร์เนี่ยเป็นตัวแทนความสุขเป็นตัวแทนการเงินนะถอยหลังแต่ว่ายังได้ตำแหน่งคุณภาพทางโหราศาสตร์เป็นถึงมหาอุดมหาอุดหมายถึงจุดสว่างที่สุดของดวงดาวเลยนะฉะนั้นเหตุการณ์เนี้ยมันจะมีทั้งข้อดีข้อเสียนะข้อดีก็คือมันจะได้เงินนะได้เงินมาได้เงินในหน้าได้เงินเสี่ยงโชคได้เงินอะไรก็แล้วแต่นะทำให้เราได้เงินจับเป็นก้อนเลยแต่มันจะมีบริวารมาขอความช่วยเหลือหรือบริวารทำเรื่องอะไรมาแล้วเราต้องไปช่วยเขาอย่างนี้นะโดยเฉพาะเรื่องการเงินต้องไปช่วยเหลือนะฉะนั้นชาวลัคนาเมษวางแผนของตัวเองให้ดีแล้วกันในเรื่องของการเงินหรือจะช่วยเหลือใครเราต้องจัดสรรปันส่วนให้ดีอย่างนี้นะครับ ช่วงปลายเดือนนะครับวันที่28มีนาดาวเกตย้ายราศีและดาวเกตเนี่ยเป็นตัวแทนของจิตญาณพิเศษเป็นตัวแทนของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยและยังเป็นวันสิ้นสุดปีมะโรงด้วยนะในคติของโหราศาสตร์คติของพราหมณ์อย่างเงี้ยนะครับฉะนั้นมันจะเกิดแรงกระตุ้นเกิดสิ่งใหม่ๆโดยเฉพาะเรื่องทรัพย์สินต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องบ้านเรื่องรถเรื่องความสำเร็จทางการเงินจะโดดเด่นทีเดียวนะครับเพียงแต่ว่าให้ระมัดระวังปัญหาจากผู้อื่นที่สร้างความวุ่นวายมาแล้วให้เราไปช่วยเหลือหรือบางคนขอยืมรถไปขับแล้วทำเสียไปเฉียวไปชนอะไรอย่างนี้นะระวังบริวารสร้างเรื่องมาให้นะครับท่านใดที่อยากเสริมดวงนะครับสะเดาะเคราะห์ตัดปีกับอาจารย์แบบออนไลน์นะสามารถเข้ามาร่วมกันสวดทำพิธีได้นะครับคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับเข้ามาในกลุ่ม Open Chat แล้วเดี๋ยวอาจารย์ก็จะมีขั้นตอนวิธีการต่างๆนะครับมาสะเดาะเคราะห์ตัดปีแบบออนไลน์พร้อมกันได้ครับเลขมงคลประจำเดือน 53649 ฤกษ์มงคลนะครับอาจารย์เตรียมไว้ให้เรียบร้อยนะครับใครที่สนใจเรื่องฤกษ์ไม่ว่าจะเป็นฤกษ์ออกรถฤกษ์สมัครงานฤกษ์ทำบุญบ้านฤกษ์แต่งงานฤกษ์ลงเสาเอกเสาโทอาจารย์เตรียมไว้ให้หมดแล้วนะครับตลอดทั้งปี2568เลยอยู่ที่เว็บไซต์ www อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม .net เข้าไปดูกันได้นะครับแล้วก็ใครที่อยากจะพูดคุยกับอาจารย์นะครับอาจารย์มีไลฟ์สดทุกวันเลย ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปมาสนทนากันเรื่องเล่าโลกทิพย์ธรรมะปฏิบัติสอบอารมณ์ธรรมะปฏิบัติต่างๆแล้วประมาณ 2 ทุ่มจะนำสวดเจริญพุทธมนต์สืบชะตาใหญ่พอสวดเสร็จแล้วเนี่ยนะครับก็จะมีขอขมากรรมขออโหสิกรรมเจ้ากรรมนายเวรเสร็จแล้วก็อธิษฐานจิตประสิทธิกำลังครูบาอาจารย์ต่างๆและก็สนทนากันต่อนะยาวๆเลยใครอยากรู้เรื่องโลกทิพย์ใครอยากสอบอารมณ์ธรรมะปฏิบัติมาสนทนากันได้นะครับและใต้คลิปนี้นะครับจะมีกลุ่ม Open Chat นะครับสามารถกดเข้ากลุ่มมาได้นะมาพูดคุยกับอาจารย์มาสนทนากันได้ตลอดนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดปุ่มติดตามกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับเวลาอาจารย์มีลงคลิปอะไรใหม่ๆจะได้รับชมได้ทันทีนะครับ